โอเคนะครับก็การทำหัวจรวดขวดน้ำเนี่ยก็คือมันก็มีหลายแบบด้วยกันนะก็คือถ้าแบบถ้าเราต้องการจะเอาไม้มาทำเป็นหัวจรวดขวดน้ำก็ได้ โดยการหุ้มหุ้มกับหนังยางตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรมากก็คือ เราต้องถ่วงกับดินน้ำมันนะครับอ่าดินน้ำมันไปจุกเข้าที่หัวจรวดขวดน้ำเลย นะครับ อ่าตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับก็คือไปจุกเข้าด้านในนะครับพอจุกดินน้ำมันเสร็จเราก็ค่อยค่อยมาต่อกับต้นต้นของหางตรงนี้ นะครับต้นหลังของจรวดนะครับ เราก็จุกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ น้ำหนักเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ ที่จะให้จรวดพุ่งไปด้านข้างหน้าได้ อย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือน้ำหนักเนี่ยจากที่ว่าได้ลองมาเลยนะครับ ก็คือประมาณประมาณเท่านี้นะครับ ถึงจะเหมาะสมโอเคมากเลยนะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับ ถึง ห้าสิบ กรัมก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็คือก็ทุกคนก็สามารถลองลองดูได้นะครับว่า ห้าสิบ กรัม หรือว่า สี่สิบ กรัม หรือว่า สี่สิบห้า กรัม ก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าขวดขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำอะไรต่างๆ ตรงนั้นด้วยนะครับ แต่ที่ที่ผมมาบอกวันนี้ก็คือประมาณ สี่สิบ กรัมเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับ มันไม่หัวไม่เบาเกินแล้วก็ไม่หนักเกินนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์